สวัสดีครับ มาพบกับผมครับ เจนบ่าวสกลคนสว่างครับ มื้อนี้บ่าวสกลมาในสายกินครับ มื้อนี้เป็นวันจันทร์เนาะผมเนาะวันจันทร์ที่ยี่สิบสองครับ อ่า มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อ่ะว่าอะไรอะห้าง ครับมื้อนี้วันหยุดบ่าวสกล มีเมนูครับ กินข้าวครับ เป็นก้อย ชิมก่อน ก้อยปลาหมึกพี่น้อง มีก้อยปลาหมึก หอยแมงภู่แล้วก็กุ้งเป็น เมนูรวมพี่น้อง แล้วก็ เนื้อแห้งมีครับนี่ครับผมเนื้อแห้งกับทอดปลาหมึก มาครับมีเรามากินข้าวน้ำกัน มื้อนี้ก็ได้หยุด อยู่สามคนครับวันหยุดเนาะเพิ่นให้หยุด อ่าสำหรับน้องต้นพิษโลกบ่ได้หยุดเนาะครับผมน้องต้นเห็นงาม มาครับ บ่อะไรห้างครับ กินน้ำกันเลย อืม แซ่บครับแซ่บ เป็นวิธี ชีวิตในต่างแดนพี่น้อง การอยู่การกินเนาะ ผมมีอย่างเลือดดูครับผมมีอย่างก็กินไป สำหรับบรรยากาศข้างหลัง ฝนตกครับพี่น้องตอนนี้เราทุกคนนั่งตากฝน แซ่บแซ่บ เดี๋ยวเบ้า ทุกคนขอไปเอา น้ำก่อนแป๊บนึงพี่น้อง นะครับเดี๋ยวน้ำมาแล้ว เอาซ้อนพร้อมพี่น้อง ผมสะใจ คำใหญ่รถ มีชิ้นแห้งพร้อมพี่น้อง ชิ้นแห้ง ปลาหมึกพี่น้อง รับวิธีทำบาสูตรบ่ได้บ่ได้เห็ดให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ หิวหลายพี่น้อง นอนเพิ่งตื่น <laughs> เผ็ด มันขาด ฝนตกพี่น้องก่อนเนี่ย มาส่งแล้วโอ๊ย พลาดแล้ว พลาดอย่างหู้บ่ บ่าวทุกคนซักผ้าไว้ หมูก็เอามาตากเลย มาครับพี่น้อง หอยแมงภู่ปลาหมึกแล้วก็กุ้งครับ เดือนนึงได้กินเท่านึงพี่น้องเอาลงรถจอบไว้ ขออนุญาต เลื่อนก่อนพี่น้อง เปียกเปียกฝนตก ไปกินน้ำพี่น้อง กระดกเลยครับ กินคนเดียว แล้วครับมื้อนี้บ่าวสกลสิพา กินอิ่มสิพาเขาไปเบิ่ง ห้องนอนครับ ตอนนี้บ่าวสกลย้ายย้ายมานอนอยู่ อยู่ในห้องผู้เดียวแล้ว พอไอ้เพิ่นย้ายไปอยู่อีกเที่ยนไออยู่อีกที่นึง เรากินแล้วสิพาไปเบิ่งครับ ตอนนี้กินก่อน ปลาหมึกครับ อืม มีไข่พร้อมพี่น้อง อืม ไข่มันดี นี่ก็เป็น วิถีชีวิต การใช้ชีวิตอยู่ในประเทศอิสราเอลครับผม มีอย่างก็ได้กินครับ ตามบ่เฮ็ดก็บ่ได้กินพี่น้อง อยากกินหยังก็ต้อง ซื้อไว้เนาะเพราะมันบ่มีขายรถช็อปมาเดือนละเทื่อครับ ปลาหมึก เนื้อแห้ง แนวบ้านทุกคนมัก เห็ดไว้ ตอนนี้ครับ ที่บ่าวสกลถ่ายคลิปอยู่เนี่ยประมาณเที่ยงพี่น้องในประเทศอิสราเอล บ้านเฮาก็จะที่ห้าโมง อยู่ประเทศไทยเฮา แซ่บหลาย มักแต่ไข่ปลาหมึกพี่น้อง ปลาหมึกแห้งนี่มีไข่บ่าวสกลมักมักพี่น้องแซ่บดี คำใหญ่ๆยั่วๆพี่น้องเลย เข้าไปถึงมือทิพย์พี่น้อง แซ่บหลาย เสียดายแต่ไม่มีผักพี่น้องหมกแตงเนาะกระหล่ำเนาะ กัดใส่ก็สิแซ่บ <laughs> คนครับ บรรยากาศพี่น้อง ฝนก็คือตกนะ ตอนนี้ เดี๋ยวมุมจังเลย ขนาดพิษทิพเข้าล่ะเปิดใหม่พี่น้อง แซ่บ ต้องให้รถช็อปมา บางคนว่าจะเอาเมนู เด็ดๆลงมาอยู่ ไว้เห็ดกิน บางคนเริ่มสิมาเป็นสายกินแล้วครับเบื้องหน้าตาครับ <laughs> รู้รู้สึกว่าจะอ้วนขึ้นหลาย <laughs> ตั้งแต่ย้ายมา ไม่ได้ไปใส่พี่น้อง กินแล้วก็นอน บ่ได้มีเวลาไปใส่ ว่าจักสิไปใส่พี่น้องมีแต่ภูเขา พอก่อนกินอะไรๆเข้าสิมด <laughs> ลมแพงนะพี่น้องลมแพง แปลนไปได้แล้ว เหลืออยู่ประมาณนี้ เนื้อแห้งครับทอดปลาหมึกมัดล่ะบรรยากาศฝนที่ตกอยู่ละ ตะไคร้ อันนี้ต้นมะเขือมะพริกพี่น้อง นี่พริก อันนี้เป็นไม้มะมิ้น สะระแหน่ เนาะ นี่ครับ บ่มีบางปลูกตรงนี้ หากินยาก โอเค อิ่มแล้วครับบ้านนี้บ่าวสกลก็ได้ อิ่มหลาย วันนี้จะพาเข้าไปเบิ่ง ห้องนอนจักหน่อยไปล่วงรับห้องนอนบ่าวสกล บ่าวสกลย้ายมานอนได้ประมาณสองมื้อสองมื้อแล้ว เพราะว่าไอ้เราไม่ได้ดอกน้องน้องเราย้ายออกไป ย้ายออกไปอยู่อีกที่นึงเนาะในในในนี่ละอยู่ในหมู่บ้านนี่ละ อยู่ เดี๋ยวพาเขาเบิ่งแป๊บนึง นะครับผม ครับอาจจะมืดหน่อยนะพี่น้อง นี่ครับ เป็นห้องบ่าวสกล นอนผู้เดียวครับ ตอนนี้นอนผู้เดียว นี่ครับ เป็น ที่พักที่รับที่นอนยศลำโพงพี่น้องไว้ร้องคาราโอเกะ นี่ครับ เอเนาะ ครับผม นี่ครับเป็นตอนนี้นอนบ่าวสกลนอนอยู่ผู้เดียวตรงนี้ครับผม อาจจะหกเนี่ย <laughs> มาถ่ายความหกให้เบิ่งครับผม ครับนี่ก็ที่เป็น วางไว้เสื้อผ้า ตรงนี้เป็น นี่นะครับเป็นที่ยังชีพของบ่าวสกลครับ อันนี้เป็นที่ยังชีพบ่าวสกล นะครับ ลงหลายสุดก็คือมาม่าไอ้ละครับผม มันกินง่ายพี่น้องกินง่ายมาม่า มาม่าแล้วก็ที่นี่นี่ละ มีปลาหมึกนะครับนี่ปลาหมึกแห้งพี่น้องนี่ ปลาหมึกแห้งที่บ่าวสกลกินเมื่อกี้นะครับผมนี่เหลืออยู่ประมาณสามถุง มันเจ็ดเจ็ดถุง เจ็ดถุงร้อยพี่น้อยพี่น้อง <laughs> อันนี้ปลาคิโกะครับผมเจ็ดถุงหนึ่งร้อยเชคเกลครับผม ประมาณ เก้าร้อยไทยเฮาเจ็ดถุงประมาณเก้าร้อยไทยครับผมนี่ ครับผม เป็นปลาหมึกครับผม ครับนี่ ปลาหมึกเพิ่นแพ็คสูญญากาศมาเรียบร้อย ครับ ทางล่างก็จะมีปลากระป๋องเล็กน้อย ปลากระป๋องแล้วอันนี้ ถั่วถั่วว่าสิเฮ็ดของหวานพี่น้องว่าสิเฮ็ดของหวาน แต่ว่าบ่มีกะทิเลยยังบ่ได้เฮ็ด อันนี้ก็สิเป็นซอสเป็น อ่าซอสหอยแล้วก็ ซอสฝาเขียวครับผมเนาะ อันนี้เป็นสาคู ครับสาคู โอเค ประมาณนี้ครับผม ประมาณนี้ นี่ก็เป็นห้อง ห้องที่บ่าวสกลนอนนอนได้สองสามคืนแล้วโอ้รับดีเป็นยังพี่น้อง รับดีเป็นยัง นอนกับมี แอร์มีน้ำอุ่นมีตู้เย็นน้อยพร้อมครับผม ตู้เย็นน้อยก็มีครับผม เป็นตู้เย็นน้อย ครับแต่ว่าผมมีอย่างแซ่ดอกมีแต่น้ำเปล่าพี่น้อง มีแต่น้ำเปล่าขวดหนึ่ง ยังบ่มีอย่างแซ่เดี๋ยวรถช็อปมากก็สิเอานมเอา พวกสปอนเซอร์พวก เอ็กซ์ แอล ครับผมเครื่องดื่มชูกำลังมาลงไว้มาแช่ไว้อยู่ เอาไว้กินเนาะครับผม อ่ะโอเคคร่าวๆครับผมผมมีใครอยู่ครับตอนนี้ อยู่คนเดียวอยู่นี่พอยุทธ เพิ่นเฮ็ดงานกันเนาะครับผมนี่ครับ ห้องครัวห้องหยัง บ่ได้เปิดไฟจะมืดแน่ครับผม นี่นะครับห้องครัวที่คลิปบ่าวสกลที่เคยลงไปแล้วกะก็ยังสภาพเก่าครับผมที่บ่าวสกลมาทำความสะอาดมื้อน่ะ ก็สิประมาณนี้ ครับผมเว้นหนึ่งเข้าหนึ่งหยังกะ หนึ่งเข้ากินเครื่องครัวเครื่องหยัง โอเค ไปออกไปข้างนอกครับพี่น้องมาดิ ข้างนอกกับบรรยากาศแต่ว่าบ่าวสกลน่าจะไปเอาผ้ามาตากอยู่ดอกพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งเครื่องซักผ้าก่อน ปั่นแล้วแล้วมั้ง เดี๋ยวบ่าวสกลขอปิด เก็บเก็บพวกนี้ก่อนเนาะเก็บพวกกับข้าวกับน้ำก่อน ครับผม แซ่บหลายครับ กะ นี่ครับ ก้อยเขาเรียกว่าเมนู ก้อย ก้อย อาหารทะเลแล้วกันอ่ามีกุ้งปลาหมึกหอยแมงภู่ ครับผมรวมสามอย่างเลย เนาะที่บ่าวสกล ได้ไปซื้อมา โอเคครับจากไหนบ่าวสกลก็ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจขอให้ พี่น้องอยู่ดีมีแห้งอย่าเจ็บอย่าจนครับเอาไว้พ้อกันกับบ่าวสกล คลิปหน้าครับผมจากไหนคลิปนี้บ่าวสกลขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม